เพจดังแชร์อีกค่ะเมียท้องแก่ซ้อมกิ๊กดับที่จริงไปแย่งเขามาเหมือนกันเมียหลวงตัวจริงก็มีลูกเล็ก ถือเป็นเรื่องราวที่โซเชียลวิจารณ์หนักมากแล้วก็เกิดกระแสถกเถียงกันออกเป็นสองฝ่ายนะคะว่าเรื่องนี้คนก่อเหตุทำเกินกว่าเหตุหรือไม่สำหรับเรื่องราวที่เมียหลวงท้องเจ็ดเดือนหึงโหดทำร้ายกิ๊กสาวจนถึงแก่ชีวิตคารีสอร์ทค่ะโดยนางสาวพจนาหรือว่าออยนะคะอายุ ยี่สิบสาม ปีที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นกิ๊กสาวทำงานที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งย่านอ่อนนุชมีสามีอยู่แล้วคบหากันได้ประมาณสามปีมีลูกด้วยกันหนึ่งคนอายุประมาณหนึ่งขวบสามีของนางสาวออยค่ะทำงานเป็นไรเดอร์ส่วนนางสาวออยทำงานในสถานบันเทิงจึงทำให้ทั้งสองคนแทบไม่ค่อยเจอกันเพราะทำงานกันคนละช่วงเวลาแม้ว่าทั้งสองคนเนี่ยจะเลิกรากันไปแล้วแต่ว่าทั้งคู่เนี่ยก็ยังเป็นพ่อแม่ของลูกนะคะซึ่งทางพ่อแม่ของนางสาวออยนะคะก็ยืนยันว่าลูกเนี่ยไม่ได้เป็นเมียน้อยแต่อย่างใดค่ะอย่างไรก็ตามนะคะล่าสุดเมียหลวงท้องแก่ได้ประกันตัวออกมาในวงเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทพฤติกรรมไม่มีหลบหนีและท้องแปดเดือนศาลจึงให้ประกันตัวแต่พอคลอดลูกแล้วโดยเพจดังบอกว่าคนคนนี้ก็ต้องเดินเข้าคุกแน่นอนจากหลักฐานค่ะและเรื่องนี้ดูเหมือนคดีจะพลิกอีกหรือเปล่าครับเพราะว่าเพจ อี ซี เอฟ เอส เอส สอง ค่ะได้ออกมาแฉว่าแท้จริงเมียหลวงท้องแก่หรือชื่อนะคะก็คือมายูที่เติบกิ๊กสาวนั้นแท้จริงตัวเองก็คือเมียน้อยเหมือนกันไปแย่งในบาสฝ่ายชายมาจากเมียหลวงคนก่อนหน้ามาเหมือนกันค่ะโดยเพจดังกล่าวนะคะทำการขุดคุยถึงหลายโพสต์เลยทีเดียวค่ะบอกว่าพวกที่เข้าข้างสาวท้องแก่จะเงิบค่ะมายูหรือสาวท้องแก่นะคะก็ไปแย่งบาสมาจากผู้หญิงอีกคนเขาก็มีลูกกับบาสด้วยหนึ่งคนอยู่กินกันมาสามปีสาวท้องแก่เนี่ยไม่ใช่เมียหลวงคือเมียน้อยดีที่ผู้หญิงที่เป็นเมียตัวจริงเขาไม่สิ้นคิดแชทนี้คือไอ้บาสผู้ชายมาสารภาพกับเมียที่อยู่กินกันมาสามปีว่ามีคนอื่นหัวใจบาสไปรักมายูแล้วใจบาสให้มายูไปหมดแล้วในขณะที่เมียตัวจริงต้องกล้ำกลืนน้ำตานอนกอดลูกที่ยังเล็กทุกคืนส่วนมายูก็รู้ว่าบาสมีเมียมีลูกแต่ก็ยังไปแย่งเขามาอีกเมียหลวงตัวจริงของบาสเขารู้ว่าผัวมีเมียน้อยก็ตัดเลิกเลยหอบลูกกลับมาอยู่กับพ่อแม่ให้มายูมันชนะให้มันได้ผู้ชายไปซะเมียหลวงตัวจริงเขารักลูกมากกว่าผู้ชายแต่ทางมายูเนี่ยรักผู้ชายมากกว่าลูกในท้องถึงได้กล้าลงมือทำร้ายผู้หญิงอีกคนจนจบชีวิตเพราะกลัวถูกแย่งเหมือนที่ตัวเองไปแย่งเขามามายูคือกิ๊กหยุดรับบทเหยื่อค่ะและโผล่หัวมาปากดีกับเพจกูหน่อยเห็นพวกมึงสมน้ำหน้าคนเสียยังสะใจเดี๋ยวเพจขุดอีกเรื่อยๆขุดถึงอาชีพที่ทำอยู่รายได้หลักๆซึ่งภายในภาพนะคะก็อย่างที่บอกค่ะเป็นแชทที่ทางบาสเนี่ยได้สารภาพกับเมียคนก่อนหน้าว่ามีใจให้ผู้หญิงคนอื่นซึ่งก็เป็นมายูนั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะเพจดังกล่าวเนี่ยยังได้ขุดแชทในบาสเพิ่มอีกว่านายบาสผัวของสาวท้องแก่ เจ็ดแปด เดือนไม่มีอาชีพเป็นหลักแหล่งชอบเล่นเว็บรายได้จากการเกาะคนท้องกินเธอเป็นฝ่ายหาเลี้ยงผัวผัวอยากได้อะไรก็หาให้ผัวบอกเลิกเมื่อต้นเดือนเมษายนเพราะหลังจากโดนฝั่งสาวท้องแก่ใช้เศษจานกระเบื้องจ้วงเข้าไปเย็บสี่สิบเข็มค่ะแต่เหตุการณ์นี้ผัวเนี่ยเป็นคนทำร้ายผู้หญิงก่อนนะคะที่ใบหน้าปูดบวมของสาวท้องแก่ก็ฝีมือของผัวทำให้สาวท้องแก่ใกล้คลอดคนนี้สวนกลับค่ะใช้เศษจานกระเบื้องเนี่ยจ้วงเข้าไปนะคะจนต้องเย็บถึงสี่สิบเข็มและทำให้ในบ้านเนี่ยขอเลิก แต่ว่ามันคือข้ออ้างเพราะนายบาสตั้งใจจะเลิกนานแล้ว ตรงนี้สำคัญนายบาสไปโกหกคนเสียชีวิตว่าเลิกกับเมียท้องแล้ว ส่วนคนเสียชีวิตเคยได้รับแชทจากมายูให้เลิกยุ่งกับผัวฉันฉันท้อง คนเสียชีวิตเนี่ยก็รับปากจะเลิกให้ แต่ว่าทางบาสเนี่ยมาโกหกกับคนเสียว่าพี่เลิกเธอพี่เลิกกับมันแล้ว พี่มีแชทเลิกกับมัน คนที่เสียไปแล้วนะคะ จึงหลงเชื่อว่านายบาสเลิกขาดแล้วจริงๆ ตรงนี้คำให้การของเพื่อนคนเสียชีวิตหรือว่านางสาวออยนะคะเล่าให้นักข่าวฟังเพราะว่าคนเสียชีวิตเนี่ยเคยเอาแชทมาให้เพื่อนดู และโพสต์หน้านะคะเพจดังกล่าวบอกว่าจะลงคลิปเพื่อนคนเสียชีวิตที่เล่าให้นักข่าวฟังด้วยค่ะ